เป็นการบรรยายเกี่ยวกับเรื่อง การ วิจารณ์เนาะจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราได้มีการวิจารณ์เรื่องงานภาพยนตร์ไปนะคะ สื่อในทุกวันนี้เนาะคำว่าใช้เทคโนโลยีหรือใช้มัลติมีเดียเข้ามาเราก็จะเห็นพัฒนาการของหลายๆสื่อ ซึ่งสื่อโฆษณาก็ถือว่าเป็นสื่อหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ หลักการนะคะหรือเทคโนโลยีเอามาอัดรวมกันภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่นาทีหรือไม่กี่วินาที เราจะเห็นพัฒนาการของโฆษณาค่อนข้างเยอะตั้งแต่ที่เราเคยเรียนมา หรือเราได้ทำการรีเสิร์ชต่างๆเราก็จะเห็นว่า โฆษณาทุกวันเนี้ย มีการเดินทางไปไกลมากแล้วนะคะทีนี้เรามาดูวัตถุประสงค์ว่าวัตถุประสงค์ของการที่เราจะต้องวิจารณ์งานโฆษณาค่ะ มันประกอบไปด้วยวัตถุประสงค์อะไรบ้างเพื่ออะไรนะคะแน่นอนว่าวัตถุประสงค์เนี่ยก็จะมีความที่คล้ายคลึงกันกับเอ่อการวิจารณ์งานศิลปะการวิจารณ์งานมัลติมีเดียการวิจารณ์งานภาพยนตร์หรืออะไรต่างๆเนาะเพราะว่าสิ่งแรกเลยเนี่ย เราต้องเข้าใจพื้นฐานผลงานนั้นแนวคิดผลงานนั้นนะคะเราถึงวิจารณ์ออกมาได้ถ้าเป็นในเชิงงานศิลปะเราก็จะพูดว่าการวิจารณ์หรือวิเคราะห์เชิงพรรณนาที่เราเคยทำกันนะคะแล้วเราก็จะมาดูการวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆเหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยภาพยนตร์เนาะก็จะมีการวิเคราะห์องค์ประกอบด้านแสงองค์ประกอบด้านฉากด้านเซตหรือ location prop ต่างๆใช่ไหมคะ ทีนี้ในงานโฆษณาเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์องค์ประกอบที่สำคัญของงานโฆษณาเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างแล้วก็ทักษะการนำเสนอหรือข้อเสนอแนะอย่างสร้างสรรค์พร้อมกับสุดท้ายยกตัวอย่าง นะคะ ความหมายและความสำคัญเนาะของการวิจารณ์งานโฆษณาซึ่งอาจารย์คิดว่า งานโฆษณาเนี่ยหรืองานอื่นๆเนี่ยมักจะมีการวิจารณ์ที่เราใช้วิธีการคล้ายๆกันเพราะว่า จะต้องบอกว่าคำว่าวิจารณ์เนี่ยมันคือปัจเจกส่วนบุคคลที่อาจารย์จะบอกเสมอเนาะฉะนั้นคนที่วิจารณ์เนี่ยคือก็คือตัวเราเอง การวิจารณ์งานก็คือการวิเคราะห์หรือการประเมินค่าประเมินค่าประเมินความพึงพอใจประเมินความสวยงามของผลงานนั้นๆไม่ว่าผลงานนั้นจะเป็นอะไรทีนี้ในวันนี้ที่เราเรียนในเชิงโฆษณาเราก็จะต้องมาประเมินผลงานของการโฆษณาในแง่มุมต่างๆเช่นความคิดสร้างสรรค์คอนเทนต์รูปแบบการนำเสนอ ผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อผู้ชมนะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อผู้ชมคืออะไร ก็คือ feedback ที่มันได้รับกลับมา ทีเนี้ยเราจะต้องบอกว่าทุกวันนี้คำว่าโฆษณา มันไม่ใช่ที่สิ่งที่เราเห็นในโซเชียลหลักอย่างเดียว เช่น Facebook YouTube แต่อะไรก็แล้วแต่ที่มันขึ้นเป็น short คลิปสั้นๆ เป็น Reel เป็น TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ค่อนข้างมาแรงมากๆสำหรับการโฆษณาเพื่อให้ซื้อหรือมีผลกระทบกับผู้ชมในทุกวันนี้ ฉะนั้น สามห้าเจ็ดเก้า ที่เราเห็นเนี่ยตามช่อง เอ่อ มีเดียหลักต่างๆ ก็จะค่อนข้างไม่มี Impact กับผู้ชมในวัยทุกๆวัยนะคะ มันก็เลยจะพ่วงมาถึงความเหมาะสมของกลุ่มเป้าหมาย อย่างที่อาจารย์พูดไปข้างต้นว่า เฮ้ย ถ้าสมมุติว่า เออเราเนี่ยเป็นวัยรุ่นเนี่ย เราก็อาจจะถูก Impact จากอะไรที่เป็นโซเชียลมีเดียมากกว่า ฉะนั้นความสำคัญของการวิจารณ์งานโฆษณานะคะ มันก็จะมีผลทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนางานโฆษณาได้อย่างมีคุณภาพเนาะ มันก็จะเชื่อมโยงกับที่เรากำลังทำงานโปรเจกต์วิชาโฆษณาของอาจารย์อยู่ ทีเนี้ยวิธีการทำโฆษณาเราจะรู้ว่ามันจะมีบริษัทที่เป็นเอ่อเอเจนซี่ที่ทำโฆษณาโดยเฉพาะ ตรงเนี้ยเขาจะต้องค่อนข้างซีเรียสกับการวิเคราะห์หรือวิจารณ์งานหรือคอนเทนต์ออกมาก่อนที่จะสร้างผลงานเพื่อลดความเสี่ยงลดต้นทุน หรือลดความเข้าใจผิด เพราะโฆษณามีการนำเสนอในระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยโฆษณาเนี่ยยังช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ส่งเสริมแบรนด์เนาะส่งเสริมการขาย marketing ต่างๆนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู Key Element หรือองค์ประกอบหลักของโฆษณาเนาะข้อแรกเนี่ยก็ว่ากันด้วยว่าโฆษณานั้นเนี่ยต้องการให้เนื้อหาคอนเทนต์หรือ message อะไร ทีเนี้ยการวิเคราะห์ message ของเนื้อหาของงานโฆษณาเนี่ยเราก็จะต้องดูที่ว่าเข้าใจง่ายไหม เพราะมันเป็นการนำเสนอในระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้น เนื้อหาชัดเจนไหม และเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายไหม ต่อสินค้าต่อผู้ชมที่เห็นโฆษณานั้นๆนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องภาพลักษณ์หรือ Visual หรือ Visual Art นะคะ ที่รวมอยู่ในนี้ก็คือการใช้ภาพ สี แสง กราฟิก หรือการสื่อสารด้วย Element ต่างๆ ในการนำเสนอ Presentation นั้นเนี่ย มีความดึงดูดน่าสนใจหรือเปล่าและเหมาะสมไหม ต่อไปเสียงดนตรีหรือ Audio เราจะเคยเห็นว่ามีคนเคยทำอาชีพที่รีวิวออกมาเนาะ ทางด้านเสียงของการโฆษณาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นนักพากย์นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นเอ่อคนทำเสียงประกอบ คนทำ sound ต่างหาก เพราะว่าเรื่องนี้นะคะ พอมันเอาไปใช้จริงๆเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ที่เราเนี่ยจะต้องผลิตขึ้นมาเป็นของเราเองนะคะ ฉะนั้นการพากย์หรือการสื่อสารเนี่ยบางครั้งก็มีดราม่าได้ในงานโฆษณา ถ้าเกิดมีการใช้คำพูดหรือเสียงพากย์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เหมาะสมกับผลงานนั้น ทีนี้ element อันสุดท้ายนะคะ element อันที่สี่เนาะก็จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์ของการสื่อสาร ซึ่งจริงๆเราเคยเรียนเรื่อง communication กับอาจารย์ไปแล้วตอนปีหนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่า กลยุทธ์ของการสื่อสารเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่สื่อใดสื่อหนึ่ง แต่มันเป็นการวิเคราะห์หรือช่วยดึงดูดให้เกิดความสนใจในทุกๆงานนะคะ เช่นงานโฆษณาเนี่ยก็ถือว่าการใช้การโน้มน้าวหรือการดึงดูดเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญเช่นเดียวกัน ทีนี้โฆษณาเนี่ยจะสร้าง Impact อะไรให้กับ เอ่อการวิเคราะห์หรือการวิจารณ์ที่เราจะต้องวิเคราะห์ถึง Impact หรือผลกระทบต่างๆเนาะของงานโฆษณาก็คือเราต้องดูว่า งานโฆษณาเนี่ยที่เราเคยเห็นว่าเป็นดราม่าเนี่ยในบางครั้งก็โฆษณาเกินจริงบ้าง มีการฟ้องมีการอะไรบ้างเนาะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าโฆษณาสุดท้ายแล้ว finally เนี่ยเราจะต้องสร้างเอฟเฟกต์หรือผลกระทบให้กับผู้ชมเนี่ยในเชิงบวก นะคะ เพื่อให้เขาเกิดการตัดสินใจไม่ยัดเยียดหรือ hard sell จนเกินไปเนาะ ต่อมานะคะ ต่อมาก็คือมีการใช้ประโยชน์เนาะจากค่านิยมทางวัฒนธรรมหรือเปล่า เราจะเห็นได้ว่าโฆษณาบางครั้งเนี่ยที่เป็นไวรัลเนี่ยมักจะเป็นโฆษณาที่สร้างอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นค่านิยมรอบตัวเรานั่นเองนะคะ อันสุดท้ายที่อาจารย์พูดไปคือมันเคยเกิดการดราม่าจากงานมีเดียต่างๆหรืองานโฆษณาค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันก็คือประเด็นที่บางครั้งอาจก่อให้เกิดการถกเถียงหรือความคิดเห็นที่แตกแยกทางสังคมเนาะ ผลสรุปนะคะ ผลสรุปก็คือ เราจะต้องมาดูว่าโฆษณาเนี่ย การวิจารณ์ของเราเนี่ยเราชี้จุดเด่นของการวิจารณ์งานโฆษณานี้เนาะ แล้วเราก็ดูว่าเรามีข้อเสนอในการปรับปรุงของผลงานชิ้นนี้ไหม เช่นแต่ละคนเนี่ยไปวิจารณ์งานเนี่ย เราก็ไม่มีความที่เห็นที่แตกต่างกันอยู่แล้วกับผู้ดูผู้สร้างนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เรามองไปอ่ะเราจะเห็นสิ่งที่มันเอะในใจเรา หรือมันรู้สึกว่าน่าจะทำแบบนั้นแบบนี้ นั่นล่ะค่ะคือแนวทางการปรับปรุงของงานทุกๆชิ้นเนาะ แล้วก็การวิจารณ์สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องวิจารณ์เชิงทางการเนาะ แล้วก็เป็น เชิงบวกแล้วก็สุภาพนั่นเอง เดี๋ยวก่อนที่ อาจารย์เนี่ยจะย้อนมาให้ดูเรื่องนี้เนาะอาจารย์อยากให้ดูโฆษณาตัวนี้ก่อนนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะเคยดูกันมาละ
ชื่อโอค่ะ สุพิชยา ณ สงขลาค่ะ แต่ตอนนี้ยี่สิบหกค่ะ คือหนูสื่อสารภาษามือได้ค่ะ เพราะว่าทั้งคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยเป็นคนหูหนวกทั้งคู่ คุณแม่ชื่อสุนี ณ สงขลาค่ะ แม่คือแม่ครัวหลักของบ้านเลย ไม่ใช่ว่าแม่เขาทำครัวเป็นอย่างเดียวนะ แม่เขาทำพวกแบบเย็บปักถักร้อยเป็น หรือแม้แต่เปลี่ยนไฟซ่อมท่อก็เป็น <laughs> เออเป็นคนน่ารักค่ะ คือเวลาเจอใครก็จะยิ้มตลอด เออ แล้วก็ทำอาหารโคตรอร่อย <laughs> ถ้าเท่าที่จำได้ก็โอ้ยจำไม่ได้ค่ะ ภาพของแม่ที่หนูจำได้มีแค่รอยยิ้มเท่านั้นค่ะ มันลามค่ะ ลามไปที่ปอดที่ตับ หลังจากนั้นก็หมอเขาก็ช่วยไม่ได้แล้ว ก็เลย คิดถึงค่ะ หนูแบบคิดถึงแม่แบบมาก หนูแบบอยากที่จะกอดแม่แบบกอดนานๆเลย เป็นชั่วโมงก็ได้นอนรวบรวมกับแม่ก็ได้ หนูแบบอยากอยู่กับแม่อะอยากพาเขาไปเที่ยวบ้าง อยากอยู่กับเขานานๆค่ะ อืม
แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงให้หวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงให้หวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา ยังคงคิดถึง วันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึง วันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึงวันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึง วันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึง
แม่คะ
วันวานวันนั้นที่มีเธออยู่
หนู รักแม่มากนะคะ
ภาพความทรงจำ
แล้วตอนนี้เนี่ย
ทุกๆเรื่องราว
หนูว่าเรียนจบมหาลัยแล้วนะ แจนก็ใกล้จบมหาลัยแล้วเหมือนกัน พ่อก็ตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้พ่อเขาไม่สบายเป็นมะเร็งเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยก็หายแข็งแรงดีมาก หนูอะ อยากพบแม่อีกครั้งหนึ่ง
แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงให้หวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา
อ่ะ ทีนี้เรามาดูการวิเคราะห์โฆษณา เป็นโฆษณาไก่ย่าง ห้า ดาวเนาะ five star ในแบบมุมมองเชิงลึกขององค์ประกอบของการโฆษณานะคะ ในการโฆษณาเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆได้ดังนี้เนาะ เรื่องของภาพหรือ visual คือการใช้โทนสีในงาน ในงานนี้เราจะเห็นได้ว่าเขาใช้โทนสีที่ดูอบอุ่น เพื่อชวนอะไรคะ ชวนให้นึกถึงบรรยากาศวันนั้น หรือทำให้สอดคล้องกับคอนเซปต์ที่อยากนำเสนอเกี่ยวกับครอบครัว การจัด compose นะคะ การจัด compose หรือองค์ประกอบเนี่ย พยายามจัดตัวละครหลักเนี่ยไว้ตรงกลาง มุมกล้องเนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่ไม่ได้เยอะมาก พยายามถ่ายใน portrait ค่อนข้างเยอะ เพื่อให้เห็นถึงการแสดงอารมณ์ของตัวละครนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ย Deepfake หรือไอเทคโนโลยีแว่น วี อาร์ ที่ใส่เนี่ย คือเพื่อเป็นตัวเชื่อมเนาะ เพื่อเป็นตัวเชื่อมให้เห็นถึง เอ่อ การจำได้หรือความทรงจำนั่นเองนะคะ ถึงแม่ของเขา นี่คือสิ่งที่องค์ประกอบของโฆษณานี้ต้องการจะนำเสนอในเชิงองค์ประกอบของภาพ ทีนี้พอด้านเสียงแน่นอนว่าเสียงเพลง เสียงประกอบ ซาวที่เลือกมาใช้ เสียงเพลง ใช้เพลงที่ให้รู้สึกถึงความคิดถึง เพื่อตอกย้ำถึงอารมณ์ของคนดู ให้อินเข้าไปถึงเนื้อหาของโฆษณา เสียงประกอบก็จะเป็นเสียงธรรมชาติ เสียงรอบข้าง เสียงลม เสียงที่เราไม่เคยคิดถึงมัน แต่เราอยู่กับมันทุกวัน ต่อมานะคะ เป็นเสียงพูดของตัวละครหรือเสียงที่พยายามจะมีการพูดถึงนั่นเอง ด้านเนื้อหาหรือคอนเทนต์นะคะ เรื่องราวที่เขาอยากจะเล่าให้เราเนี่ย คือเป็นการเล่าเรื่องราวถึงความรักความผูกพันในครอบครัวที่ถูกหายไปและสูญเสียไป ทำให้เขาเนี่ยอยากจะสื่อสารกลับมาว่าความสำคัญของการใช้เวลาร่วมกันเนี่ย เป็นเรื่องราวที่ผู้รับชมควรตระหนักถึงหรือเข้าถึงเรื่องนี้ ข้อความหรือ point ของเขาเนี่ย เรื่องการให้ความสำคัญของการใช้เวลาร่วมกันเนี่ย มีความให้ความสั้นเนาะ แล้วก็สื่อสารอย่างง่ายๆถึงคอนเซปต์ของเขาด้วยภาพและเสียง การใช้เทคนิคการเล่าเรื่องมีการใช้เทคนิค flashback กลับไป ให้เห็นช่วงเวลาถึงอดีตตอนที่เขาโตมาแล้วแม่เขาเลี้ยงมานั่นเอง เพื่อให้มันยิ่งอินไปกับองค์ประกอบที่เราพูดมาก่อนหน้านี้ นี่คือการวิจารณ์งานขององค์ประกอบแต่ละ part ด้านต่างๆนะคะ ต่อไปเป็นด้าน editing หรือการตัดต่อเนาะ จังหวะการตัดต่อที่เราเห็นอันเนี้ยอาจจะใช้เป็นมุมมองของเรานะคะ ไม่ได้มีผิดไม่มีถูก การตัดต่อเนี่ยทำให้การตัดต่อแบบเรียงร้อยเรียงเรื่องราวเนี่ยเป็นไปตามเรื่องราวต่างๆ แต่มีการตัดช่วงที่เอาในช่วงอดีตเข้ามาเพื่อตอกย้ำความสำคัญของช่วงเวลานั้นๆเนาะ แล้วใช้เอฟเฟกต์ให้เห็นว่าอันเนี้ยคืออดีตก็คือฟิลเตอร์หรือการเบลอภาพนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ สุดท้ายแล้วเนาะ ก่อนที่เราจะไปดูจุดเด่นจุดด้อย การนำเสนอองค์ประกอบสุดท้ายคือการนำเสนอหรือ Presentation ของเรื่องนี้ โอเค Presentation หรือเอ่องานโฆษณาเมื่อสักครู่นี้อะค่ะ มีความยาวอยู่ที่ ห้า นาทีกว่า แน่นอนว่าถ้ามันไม่ได้มีเป็นการตั้งใจดูเนี่ย ก็จะไม่เข้าใจถึงการสื่อสารของเขา เพราะว่ามันมีความยาวเนาะ แต่ถ้าดูแล้วเนี่ย เราตั้งใจดูเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าความยาวของวิดีโอเนี่ยเหมาะสม ฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มเป้าหมายคนดูเนี่ยคือใครนั่นเอง อันเนี้ยเป็นการสื่อถึงภาพลักษณ์ของของไก่ย่างห้าดาว แต่อาจจะไม่ได้โฆษณาว่าต้องซื้อไก่ย่างห้าดาว นึกออกใช่ไหมคะ เขาต้องการสร้างภาพลักษณ์ให้เห็นถึงว่า Five Star เนี่ยก็เติบโตมาพร้อมกับเรา เป็นเมนูอาหารที่ตั้งแต่วัยเด็กกับเราจนบางครั้งเราอาจจะเคยลืมมันไปก็ได้เนาะ คือนึกถึงแบรนด์ของเขาก็จะนึกถึงความอบอุ่น ถึงครอบครัว กินในครอบครัว เพราะแล้วก็ความสุขต่างๆ ฉะนั้นจุดเด่นของโฆษณานี้นะคะ เราจะเห็นการใช้เทคโนโลยีเนาะ เทคโนโลยี วี อาร์ หรือ Deepfake เป็นนวัตกรรมใหม่เข้ามาเพื่อสร้างให้คนดูเนี่ยอยากจะติดตามว่าเกิดอะไรขึ้นจากการที่สวมแว่นอันนี้ของเขา การสร้างอารมณ์ร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เขาเล่า flashback กลับไป หรือ sound ดนตรีต่างๆ ที่ให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกอินกับเรื่องราวนั้น เหมือนที่อาจารย์ถามว่าพอยแรกดูแล้วรู้สึกยังไง เราตอบว่าเศร้า อาจารย์ดูครั้งแรกอาจารย์ก็ร้องไห้ตามนะ ทั้งๆที่อาจารย์ก็ยังไม่ได้เสียพ่อหรือเสียแม่ไป แต่แบบ เออ ดูแล้วมันอินว่ะ เออ เขาทำออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเขาสามารถสื่อสารภาพลักษณ์ของแบรนด์ได้อย่างชัดเจน แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าอาจจะต้องควรปรับปรุงในมุมมองของเราเนาะ คหสตหรือความเห็นส่วนตัวนะคะ ซึ่งการวิจารณ์งานบอกไปแล้วว่ามันเป็นปัจเจกบุคคลเนาะ อันเนี้ยใน part ของแน่นอนว่าเรารู้อยู่แล้วว่าโฆษณาเนี้ยเขาทำมาเพื่อสื่อสารถึงภาพลักษณ์แบรนด์ แต่บางครั้งเนี่ย ถึง Product เนี่ยหรือ หรือตัวไก่ย่างเนี่ยมันแทบจะไม่มีการได้พูดถึงหรือให้ซีนมากนัก ฉะนั้นการที่ดูเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงการอยากซื้อสินค้ามาก แต่แค่ว่าเราจะจดจำโฆษณานี้เหมือนที่ เราเห็นโฆษณาเวดาม่าเราก็จะรู้สึกนึกถึงไทยประกันชีวิต นึกออกใช่ไหมคะ อันนี้เหมือนกัน ไม่ได้รู้สึกว่าวันนี้จะกินไก่ย่างห้าดาว พอดูโฆษณานี้จบ แต่แค่รู้สึกว่า เออ โอเค นึกถึงแบรนด์นี้มากกว่า อันนี้อาจจะต้องเป็นจุดที่ ปรับปรุงในการเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้น แล้วก็ อาจจะใช้ เอ่อ ความหลากหลายของการนำเสนอที่มากขึ้น อาจจะไม่ได้เน้นไปที่ครอบครัวแบบ เดิม หรืออาจจะเน้นไปที่กลุ่มอื่นๆบ้างนะคะ ซึ่งเขาก็มีทำออกมาแหละ แต่ว่าเราเราวิจารณ์ในในผลงานของ point อันนี้นะคะ ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมที่เราสามารถเพิ่มเติมได้เนาะที่พูดไปแล้วก็คือเราเอาจากที่จุดที่ควรปรับปรุงนั่นแหละ เราสามารถสร้างโฆษณาที่สร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นๆได้ เช่นเพื่อนพี่น้องคู่รักต่างๆเนาะ แล้วก็เพิ่มฉากที่แสดงให้เห็นถึงการกิน Product หรือความอร่อยถึง Product มากขึ้น แล้วก็หลีกเลี่ยงใช้ศัพท์ ซึ่ง อันเนี้ยเขาอาจจะอยากตีโจทย์ให้เป็นกลุ่มคนที่เอ่อหูหนวกหรือกลุ่มคนที่เป็นใบ้ที่ใช้ภาษามือได้นั่นเองนะคะ เขาก็เลยอยากที่จะ อาจจะอยากเอากลุ่มลูกค้ากลุ่มนั้นด้วยเนาะ